พี่วิ่งนำไปเลยก็ได้ของหนัก วิ่ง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 
อุ้ยอุ้ยบักกูบักติดอะไรวะเนี่ย
มาถึงละ
ไม่เหมือนมีข้างในพี่
แม็กพี่ขึ้นไม่ได้พี่บักติดบักอะไรไม่รู้
มันมีมันมี
กูขึ้นไม่ได้ กูต้องเข้าข้างใน
เสามึงทิ้งของกูตาย แม่งดักอยู่ขอบโอ้
อยู่ความไหนพี่แม็ก
ขึ้นมาอยู่ขวาเลย
เดี๋ยว
ใครยิง
น้องยิงน้อง มันอยู่คนเดียวพี่น้องยิงกดอยู่
อ่ะพี่เน็ตพี่พี่เน็ตขึ้นไป
ลงมานะ
ไม่น้องยิงกดมาโดนระเบิด น่าจะ
ปล่อยมันมันปล่อยมา
กูตาย มีคนมีคนแม็กมีคนข้างนอก เฮ้ย
ยิงสแคปตัวหลังไป
พี่วิ่งอยู่ข้างนอกแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นอยู่ไหนวะสแคปตัว
ไม่เห็นกัน อ๋อตายแล้วตายแล้ว
น่าจะแพรวพราวอ่ะ รู้สึกได้ไม่ใช่ Tairong YouTube เฮ้ยโคตรฟูเลย Tairong
เอ พี ที
เต็มเต็มทั้งตัว อุ้ยอย่าไปอุ้ยอย่าไปจุ่มกับเขาเนี่ยมึงจะได้ไปจุ่มกับเขาปะเนี่ยไปเดินเคลียร์ดิ อย่าไปจุ่มกับเขาเราไม่ได้ยิงเร็วเร็ว ว่าเจอ Tairong YouTube ว่ะ
เออว่ะ ไป subscribe กูด้วย
<laughs>
ยิงใครวะ
ตายเลยทีเดียว
ซ้ายมีใครดูอยู่
โอ้โห
ฮะลงไปอีกศพ
แฮก
กูว่าแฮกอะ
แฮก
ตายใช่แฮก
มุมพลิก
มันรู้
แม็กไงเพื่อน
หนีดิเฮีย
ออกไงไอ้สัตว์
กูไปอะไรเพชร
ไม่เกี่ยว ประตูสองเปิด
ไล่ติมกูจิ๊บไล่ติม
ติม ไอติม อยู่ข้างในเหรอ
โอ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
้ย
มันอยู่ข้าง
พี่พี่พี่ร้านร้านไอติมมีตัวหนึ่งร้านไอติมมีตัวหนึ่ง
มันอยู่ข้างร้านหรืออยู่ในร้าน
ข้างร้านนี่ที่ยิงอยู่เนี่ย
หลังตายไปแล้วหลังตายไปแล้ว กูนะกูนะนี่กูนะเปิดไฟกูนะ
อ่าแม่งวิ่งขึ้นไปตัวหนึ่งแม่งวิ่งขึ้นไปตัวหนึ่งกรอบม่วง
เราวิ่งมาเราวิ่งมา
ฝั่งม่วงอยู่นี่ตายแล้วฝั่งม่วงไม่รู้นะ
ไม่มีมีตัวหนึ่งวิ่งขึ้นไปมีตัวหนึ่งวิ่งขึ้นไป
ติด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 
อ่าอ่าไปไป
ผมตัดรอให้ เน็ตขึ้นไปไอ้เสา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดด้วยแฟลชก่อนเผื่อแม่งมอง
โว้ยแฟดเพื่อนมาไหนไอ้เหี้ย
พ้นหรือเปล่าไม่รู้ ไม่พ้นแน่
เฮ้ยมาหน้าตึกอะ
ๆตายกันหมดแล้วโดนบอสยิง <laughs> ตาย
ใช่สัตว์ ตายแล้ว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 
อะไรวะ แต่แคปจะอยู่ไหนไอ้เหี้ย
อยู่ก่อสร้างอยู่ไอ้นี่ดอมสอง
เก็บขึ้นชั้น
ไปไปต่อ
ขึ้นขึ้นต่ำมา
ไปปั๊มเลย
โอ้ยใครยิงกูอ่ะ
ไม่มี
ไม่มี
ชั้นสาม
เนี่ย
สิงโต
เฮ้ยบ้านยิงว่ะ
เอาไงอะ
ไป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 
ไปเลยไปก่อนเลยขึ้นไปดู
ไปไปไปให้พี่โอนำไปเลย โอ้โอ้
มีแต่ scav เดินอ่ะ
ใครยิงอ่ะ
พี่ยิง ไม่มีหรอกผมไม่มีวะ
ถ้ามีมันไม่บ้านขวาก็บ้านซ้าย
scav มันเดินมาบ้านซ้าย
นั่นไงวิ่งอยู่ตรงนั้น
เป็นอะไรวิ่งอยู่เมื่อกี้
พี่โอปะ
ใช่ไม่ใช่วิ่งไปบ้านขวาแล้ว จะเอาร้อยเมตรมัน พี่วิ่งกลับพี่วิ่งกลับ อยู่ในจิ๊บอยู่บนเนินเนาะ
ใช่ใช่ scav วิ่งไปขวาอะ
คนคนคนวะ
แคปตามไปด้วย
เอาเหรอ
ใส่แคปเดินเข้าหามันละ มันน่าจะอยู่ข้างในแหละพี่โอ
ตายละ
ตายแล้วดื้อ
ไปแล้ว
วิ่งเข้าไปที่หมู่บ้านกันแล้วใช่ป่ะคะ
ใช่
โอเค
ไปเลย สี่สิบ
ยี่สิบ
ตายมีคนชาร์จผมสองคน
ร้อยเลยเมื่อกี้
ไม่เป็นไรตายไปหนึ่งอีกตัวเจ็บหนัก
เห็นแต่ศพจันแม็กอะ
ศพผมอยู่ข้างบน
ใช่เห็นอยู่
โอ้
นั่งตรงนี้เห็นอยู่
แม็กอยู่
เราตาย วิช่วยยิงหน่อยท้องแตก
มันอยู่ถ้าอยู่ตรงนั้นอุ่นไม่เห็นคือตรงนี้มองไม่เห็น
ไม่รู้ว่ามันตายแล้วตัว
มันมีแค่มันมาสอง
ลงเร็วอีกทั้งนั้นนะหมดละ
เดี๋ยวลงช่วย
เขาโดดไปขึ้นครับ น้ำลงเป็นเปล่า
จิ๊บลงเป็น
เป็นจิ๊บลงเป็น
เฮ้ยเออจิ๊บลงเป็นว่ะ
จันแม็กสอนมา
อุ้ยกูไม่มีลูกปืนกลัวปืนพิษ
ปืนอะไรพี่
กูไปหมกกันมา ไอ้แม็กปืนอะไรอะ อาสองห้า
เออเอสอาร์สองห้าพี่
เออมันใช้ปืนยิง
วิ่งดื่มน้ำดีกว่า
ทุกคน ทุกคนมีของหมดแล้วเนาะ
มีแล้ว
เราไม่โลภ ถ้าเราโลภแม็กกี้เขาจะรอ มีมีมีสองตัวสองตัวสองตัวไอตัวนึง
หลังหินนะคะ
ข้างล่างข้างล่างใช่ใช่ใช่ข้างล่างเลย ไอตัวนึง
มันจะปาเน็ต
โอ๊ย มีข้างหลังอีกมีข้างหลังอีก
โอเคตายค่ะตายตายได้
โอเคสวยข้างหลังไหนวะ
มีอีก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 ข้างหลัง
อ่า น้ำอยู่ไหนเฮ้ย
จิ๊บจิ๊บ
จิ๊บอยู่ข้างหลังพี่โอจิ๊บอ้อมมาแล้ว
โอ๊ย พี่โอยิงอุ๋ย
เอ้า กูยิงอุ๋ยเอ้าอุ๋ยมึงไม่ตายเหรอ
เห็นตรงนี้หมดแล้ว
ไม่ตาย
สามตัวตรงนี้
ไอ้เหี้ยร้องเหมือนตาย
เออ แม็กปืนมึงโยนไปละ กูคิดว่ามึงตายน่ะ
ตาย
โว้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 
มันใช้สไนพี่เจ็บอยู่แค่เจ็บ
แป๊บนึงแป๊บนึงยิงไอ้อุ๋ยโคตรแม่นเลยครับ เจ็บระวังหัวแตกข้างหลังอะ
นั่นน่ะสิ
แตก
โดนหัวเลยละอุย
โดนแขนนี่แขนอยู่ดำอยู่แล้ว
หรือว่าศัตรูก็ไม่รู้ ที่พี่โอยิงอ่ะ
อุ้ย
พี่ยังอยู่ข้างบน ต่อจะหมด
ป่านี่เหรอ
อยู่ใต้ตรงนี้
แต่ตรงหินนะพี่ มันติดอยู่ที่ปากกำลังจะบอก
นี่นี่ เปิดละครับ ไป
โอ้สุดยอด
ชีวิตอยู่ที่ป่ากำลังจะบอกว่ามันอยู่ตรงป่า
ว้ายตัวแห้งเลยอุ๋ย อืม เดี๋ยวไปหมดเลย
โอ้
คน ที่เดิมเลยที่อุ๋ยตายอ่ะ อ้าว
ค่ะ
มีสไนมั้งในเขาบอก
ที่นี้โหดจัง
หลังหินหลังหินโอ้ ตาย
โหดอะไรกันขนาด
พี่โอยังโหด
ไอ้นี่อะไรยิง ก็
วิ่งตัดตัดตัดก่อน เราไปเพื่อนนั้นลองดู
ตัวหนึ่งใครวะ
ไปไหนต่อ
แม็กกี้น่าจะต้องกลับบ้าน